Let's go, motherfucker, бля.
มันได้ชุบไอ้ชุดดำมันชุบเจ็บ
กูยิงน็อกสองตัว
เฮ้ยแต่ไม่เกี้ตอนเข้าไปไอ้ชุดดำเป็นคนชุบนะ
เหี้ยลูกหมดไอ้สัตว์ เหี้ยกูนึกว่าเสจะได้เขาตั้งตัวนะปืนพกปั๊บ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 ยิงกัน
โอ้กาด ที่หนึ่งลงแล้ว สอง
มันเจ็บ
เฮ้ย
ตีว่ะ
อยู่
สองตีสองตี
เอาไอ้นี่นะเอาที่หลังเนี่ย
อีกแล้วเอาไอ้ที่ครับผม
เอาสีอะไรเนี่ยเอาสีอะไร
เอาเจ็ตสกีเอาเจ็ตสกีเอาตัวเจ็ตสกี
ตอนแรกบอกชุดชมพูจอง ชุดชมพูจอง
เอาตัวเจ็ตสกีนะ
ชุดชมพูกูจอง
ตึกหน้าใครเอาเนี่ยตึกหน้าใครเอา
กู มาแล้ว
เกี่ยวตึกหนาเกี่ยว
เอาแล้ว
ลงกลาง สองตัวกับเอกอะ
เว้ยยิงไม่ทัน
ใจเย็น
มาดิ
แต่ว่าเพื่อนกูอะ
ได้เสมอกูอะ มาแล้วเนี่ย
มา
ไปขึ้นไปลิฟต์อะ
ชั้นสามนู่น
สองนะ
Watch out!
ใครตายวะ
ซ้ายขวาเลยเว้ย
บอดกูบอกเอกเวท
อ่ะห้องน้ำกูให้มึงห้องน้ำหลังยิงชุดม่วง
ไหนวะ
นี่ชุดม่วงอ่ะกูให้มึง
Marked a location.
เนี่ยใจดีเว้ย
กูมาบอดแอบมันพอดีกูยิงได้
ของกูก็แอบมันยังยิงเลย
อ้าวไปใช่ละ
มึงกูไม่ชอบขี้หน้าไงเอาตรงๆเลยแล้วจบไหม พูดเยอะ
นี่เนาะ
I got supplies.
ๆมันมีอีกตี้เหรอด้านหน้า
เฮ้ยยิงกันอยู่นะ
มี
ไม่อีกสองตี้เลยใช่ไหม
มีใครไม่รู้กูเห็นสองตีเอง
เฮ้ย บ้านโค้งมา
ไปเล่น M4 ไหม
เดินคู่กัน
มา
กำแพงขวาหลัง ระวังนะชุดขาวอ่ะกูไม่รู้มีกี่ตัว ไอ้ชายไม่ตามเพื่อนวะ
หน้า
นี่แล้ว
ล้ออยู่ล้ออยู่
น้อยเจอ
อยู่นี่
ล้ออยู่ล้ออยู่ สองตัว
เดี๋ยว
ซ้ำใช่ไหม
07อยู่กูอีก100ยังจำไหมเนี่ย
ไม่เอาแล้วกูหาฟาร์มเอา เจ็บง้อคนหนึ่งมึงอ่ะเสียจากสี
เออดีแล้วหนักกระเป๋ากู
คือมันเห็นได้ไงวะ
ว่าเต๋เปิดโปรแล้ว
เออ
เดี๋ยวนะ
ตี
คนยิงบอล
ชิดเลยนะ
มาแล้วชิดกูแล้ว
มึงถอยดิเอ้าเมื่อกี้บอกจะถอย
กูเอามาเอากูดีกว่า
น็อกน็อกน็อกน้อย
สองตัวมา
กูไปไม่ได้สามชั้นมี
รอก่อนรอก่อนรอก่อน
กูดักสามชั้นให้นะ
มันไม่ชุบมันไม่ชุบมันไม่ชุบ
ไป เออไอ้เหี้ยให้มันได้อย่างนี้สิจักจักอ่ะ
โอ้เอดับเอดับเอดับ
กูเลย
ทำทีละอย่างเก็บของไอ้สัตว์
เพราะเขาฆ่ากันอยู่อ่ะมึงทำเหี้ยอะไรอ่ะ
กูสอนให้สลิมอยู่ในกูกลัวเสโดนยัดมึงเห็นไหม
โอ้มันกินผมยาก
แป๊บ เฮีย
ไปแล้วงั้นอ่ะกูไปเก็บของด้วย
หน้าริมเลยใช่ไหม
เออสามชั้นสามชั้นปาเข้าไปเลย
มันวิ่งหนีริมเห็นละ รอก่อน
ยังอยู่ไหม
อยู่แป๊บนึงไปเออกูก็ขึ้นอย่างมึงนี่แหละ ตายร้อย อยู่ขวา
กูเจ็บระเบิดกูนะ
ริมเหรอไอ้ชายอยู่ไหนอะ
เสอย่านะเสอย่าเพิ่งนะ
เออ
เอา
เอา
ริมได้ยาก
เอกตัวหลังหลังมาเอก
อ้าวกูนึกว่าเสน็อกไอ้สัตว์เอ้ย
น้อย น้อย
เข้ามาแล้ว
มึงเห็นกูไหมเวลากูทำเห็นปะบ้านเขาตัวเดียว
กูนึกว่าเสน็อกนะเมื่อกี้เหี้ย
ไม่กูเห็นสลิมขึ้นไปทำไม
เออขึ้นไปทำอะไรไม่รู้กูไม่รู้เออมันหักซ้ายก่อนมันไม่หักขวา
กูเลยต้องรีบขึ้นเลยนะ
โอ้
ถ้ากูตามไม่ต้องห่วงเลย ตายร้อย มามึงอะตายร้อย
โอ้ มีประโยชน์ที่อะไรเนี่ยไปเสร็จจะ
มีรถแสงปะล่ะฮะมีรถแสงเอามาแลกคอมเพลนกู
มี
มา
นี่นะอีกอันนึงอยู่นี่ในคอมเพลน
ไหนเอา
มึงนี่ไม่เคยจะหาเหี้ยอะไรเองเลย
I got supplies.
โอ้เขายิงกันอยู่กูมีเวลาไปฟาร์มเหมือนมึงบอ
มั้งไง เฮ้ย ฟาร์มเหี้ยอะไรกูยิงให้เสอยู่มึงเห็นไหม
นี่ โอ้ ฆ่าไป3 ตัวแล้วดิ
กูซองแล้ว
ไอ้เหี้ยบอท
บอดเหี้ยละคนตัวหนึ่ง
ไปไปไป นี่ เอ้ยบอทกูตัวนี้
ตัวไหนวะ
อย่า
ไหนวะ ไหนวะไอ้เหี้ยกูยังไม่ได้
อยู่นี่ติดกูหลังนี่ หนีกู
ว่าเดี๋ยวมีกดออกเกมอีก
แม่ง คุย
โอ้มันไม่โผล่ทางกูเลย ชั้นสอง ห้องขวาเจ็บแสบเจ็บสัตว์เลย
ขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป น็อก
นั่นไอแอนไอแอนไอเหี้ย
ตาย ตาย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 เลย
ไอแอนว่ะไอแอนว่ะ
ตัวเดียว
เผามาดิเผามาดิ
เขาทำไมว่ามันตายเลย ว่าทางนี้แหละไอ้บักกี้คันที่มันชนไม่แค่ก็ว่าชายมันวิ่งอยู่บนนี้แหละ
ถ้ากูล่วงก็ไอ้
เฮ้ ยแล้วจอดทำไม
อะไรวะ
อะไรวะ
อะไรอ้าว
อ้าว ทำไมกูไม่ได้
อ่า
ฮะ
ฮะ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 
We are number one.
อะไรวะ
ยิงบัถือมันก็บตาย
เอ้ยยา
อ่า
เออยิงบัตรถือก็มาเบอร์
Let's go, motherfucker, бля.